แป๊บหนึ่ง ใครจะได้ก่อนนะ
<laughs> เรารู้
ใครได้
พี่ได้เว้ย
ใครได้ โอ้พี่บิว ไม่ดีมั้ง
นะ
โอ้ย เฮ้ย รู้สึกกระตุกนิดนึง
เดินลงข้างล่าง ล่างใช่ไหม
โอ้ยพี่บิวรู้แล้ว
ปรับกี่นาทีเนี่ย
ไม่รู้บอกกี่นาที ขอให้มันเล่นได้ ไม่เรากระโดดไม่ได้ทีนะ
อยู่ไหน ไหนกันนะ
มันแรงมาก มันแรงมาก มันเบามาก ไม่มีเลย
ทำไมเปิดไม่ได้อยู่ข้างบนเปล่า ไม่รู้สิ
มันเบามาก
มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
สัญญาณแรงมาก เบามาก เบาหายจางไปเลย แรงว่ายแรงว่าย แดงแล้วไม่ What the fuck พอรู้แล้ว
เอ้ยตักตัน
ไม่ยอม
เอ้ยฟืดอืดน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 ืดไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ้าว จะโดน
อะไรวะ
เฮ้ยพลังวิ่งอย่างหมดตอนนี้ดิ
ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้
ไม่ยอมหรอก
โอ้ย
จะใช้ลมแบบนั้นแหละ
เช่นอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ฉันรู้ว่าพิวกำลังตามหลังเห็นวะ What the fuck is it
อย่าอย่า
ทาง
อย่าคืนอยู่ไหน เอ้าไม่โดนตัวอื่นเฉย
กระโดดสู่ความมุ่งมั่นอันไกลโพ้น
เฮ้ยเชนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเย้
กระโดดสู่ความมุ่งมั่นอันไกลโพ้น
ได้แล้วได้แล้ว ฮ่าชนะเยอะ ได้กี่รอบเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้
แป๊บนึงนะ
ต่อไปตาเย็นแล้ว อยู่ข้างล่างใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงดิยังไม่ได้วิ่งเลย
วิ่ง
โอ้ยโดนแน่เลย
วิ่งหนีไปไหน
เชนยิ่งหาเก่งอยู่
จะวิ่งหนีไปไหน เฮ้เฮ้
สัญญาณแข็งแรง โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
สัญญาณแรงมาก
เฮ้ยแรงจริงๆไม่เถียง
มันใกล้มาก
มันเลย
มันใกล้มาก
อ้า มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
กดตัวอาสิครับ
ไหนวะอยู่ไหน
อุ้ย ไอพี่อย่ากวนดิ อย่าปล่อยโล่ดิแน่จริงอ่ะ
ไม่เอาดิเชนจะปล่อยเลย ตกใจ
ทำไมง่ายจังอ่ะ
มันวิ่งไม่ไป โอ้ สะดุ้ง สะดุ้งเลยอ่ะ เอาคนอื่นเขามาเล่นด้วยดิ
มันไม่มี
ไหนลองออกไปดูก่อน นี่แม่มีตั้งหลายห้องเนี่ยเชนห้องอันล่างเนี่ย มันตั้ง5 คน ว่าโดนออกแน่เลย อ้าวไม่โดนด้วย
พิษเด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 
อ้าวเชนตามมาติดๆนะจังวันนี้
ต่อนะ
เอานี่ดีกว่ารู้สึกเหมือนจะเจียมเจียมดี <coughs> แหนกดพร้อมกันอีกละ
ใช่
ไอคนกลางไม่กดสักทีอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ล็อบบี้อะไรนะ
มันมี2 ห้องว่ะอันไหน
อันที่มี5 คน
มันมี5 คน2 ห้อง
อันที่มี6 คน
นี่ไงแมปอะแมปชื่ออะไร
ไฟเซตอะไรเนี่ย
ไฟไซส์
เออ
<laughs> ไฟไซส์อะไร <laughs> ไฟไซส์
มา
<laughs> พี่กาก ไม่อยากจะบอกว่าตัวเองกาก เฮ้ย มันตามมาว่ะ ไอเซฟโนเนมอ่ะ กดแหละ จะเป็นตัวถ่วง ใครจะได้เป็นกันหนอ
คำตอบคือ ไอ้
ข้าเองแหละ
ไอ้เกมบ้า ไอ้เกมบ้าทำอะไรเช่นนี้
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันหรอก เฮ้ยมีคน
ไม่นะ
มีคนอยู่ จังหวะนี้ก็กระโดด
เคยอ้าว สวยแล้วไง พี่ดิวเราตามเรา
แน่
เฮ้ย แปลกจังวะ ทำไมลิฟต์มันขยับไม่ได้เนี่ย ทำไมเชฟขึ้นลิฟต์ไม่ได้เลย
โดนกิน
อ้าว
เชียร์โดนเหรอ
ไม่ใช่เชนหรอก
เดี๋ยวคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมไม่ใช่
มันเกิดอีหยังขึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่า เงียบเงียบไว้เงียบ
ทำไมเลงเชงอะคนเดียวเลยเนี่ย
ก็มันตายแล้วนี่มันเหลือเชนอยู่คนเดียวอ่ะ ไม่ให้เล็งก็บ้าแล้ว
มันรักใครวะ
มันวิ่งมาหาพี่อ่ะโคตรเทพอ่ะ
อ๋อเออสวัสดีครับ ขอชูมือหน่อยครับ
อ้า โดนกิน
ไม่ตกใจ
ชนะชนะ
น่าจะเปลี่ยนแมปอื่นบ้าง แมปนี้ไม่ค่อยสนุกเลยที่ซ่อนน้อย
พี่รู้แล้วสิ
นะแมปอื่นมันเป็นอะไรกดรูปภาพได้เข้าตรงรูปภาพ
อ๋อ
มีตู้เสื้อผ้ามีอะไรให้หลบ อยากรู้ไหมใครได้เป็น
ค่ะเชนนะดิ พี่อยู่กับเซฟโนเนมเนี่ยไม่ใช่เชนก็บ้าแล้ว
<laughs> แท็บดูก็ได้ พี่กดแท็บดูก็ได้ พี่ฉันรู้ละไอคนนั้นมันสร้างห้องแล้วมันอันนี้
อะไร
ดูพิงมันดิกดแท็บอะ
<laughs>
ไอคนนั้นมันกระตุกมากอะ
64
แล้วมันสร้างห้อง
มันไม่ขึ้น อย่านะ
แต่ตอนน่าจะมีแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
มียังมียัง
ยัง
ไม่เชื่อหรอก
ว้าตัวบอล
มียัง
หันหลังหันหลังเฉยๆ ตายตายวิ่งกระโดดก่อนเลย
มียังมียัง
ไอ้บอก เอ้า
มียัง
อย่ามาพุ่งมาอะไรกันตอน เฮ้ย
มียัง
มีแล้ว
พี่บิวมียัง
มีจริงๆ มีของจริงเสียง
พี่บิวรีบมาขึ้นไม่ได้สักทีอ่ะไม่รู้เป็นไร
สวัสดีครับลูกพี่ไปด้วย เอ้าทำไมไม่ได้ขึ้นอ่ะทำไมถึงไม่ได้ขึ้นอ่ะ
บายบาย <laughs> กดลิฟต์เล่น
ไปหาคนไป
ครับ
คนก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยั
คร บ จะรู้ว่าคนมันอยู่ไหน
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ขึ้นวะ คนมันอยู่ข้างบนใช่ไหม
จะรู้ว่าคนมันอยู่ไหน
อยู่ไหน โดนกินแล้วใช่ไหมน่ะ
ง่ายๆ
<laughs> มันหลบอยู่ตรงไหน
หลบอยู่ตรงข้างเตียง ซอกเตียงเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อีกแล้วเหรอ
รอบนี้ข้าเป็น
อีกแล้วนี่
ไอเซฟโนเนมไม่ได้เป็นนะ
บางทีทางมันก็ตังดอกทางเทียน อย่าตามดิเนี่ยชอบตามไม่เป็นเลย
<laughs>
พี่บิวอย่าทำเสียงแบบนั้น อย่าทำเสียงแบบนั้นสิ อย่า อย่านะ อุ้ยตามกันมาแล้วพี่บิว ไม่อย่า อย่าพูดแบบนั้น
ลองไปทางนี้ดู
กล้องวงจรปิดอยู่ไหนเนี่ย
ดูให้ทั่ว
ตกลงกล้องวงจรปิดมันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนกันนา อย่าให้รู้นะว่าอยู่ไหนกัน
แอบแอบเนียนๆไว้จะดีที่สุด ไม่พูดอะไรจะดีที่สุด
<laughs> อ้าว
<laughs> ฉันรู้แล้วฉันอยู่ตรงอะไรฉันดูกล้องวงจรอยู่ พี่บิวอยู่ทางตรงนั้น กำลังจะไปตรงอะไรไม่รู้ซอก
เนี่ยมันมีคนอยู่ใกล้ๆพี่อ่ะ
จะไม่รู้ไหมล่ะ
ใครวะ
เชนเปล่าไม่รู้
ไอเซฟโนเนมปะ
เซตเนี่ยพี่บิวฆ่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
อ้าวสงสัยมันหลุด
ฮะมันหลุด
อย่างเนี้ยน่ะ ที่เชนอย่างเนี้ยน่ะ
ขอให้กล้องวงจรแบตหมด
ไม่หมดละเต็มเลยอะ เพิ่งรีชาร์จมาเมื่อกี้ ที่อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงไอเอสเอ็ก ฉันรู้พี่อยู่ไหน
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
อยู่ไกลจากเชนมาก ถ้าเกิดเหลือ10 วินาทีสุดท้ายเชนจะวิ่งออก
ยี่
อยู่ไหนนะ ดูกล้องวงจรก่อน เฮ้ย กล้องวงจรไม่มี อะไรนะ
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้ What the fuck
<laughs> โดนกิน